วันนี้นะคะเราจะพาไปกินอะไรคะทุกคน
เฉาก๊วยใบเตยค่ะ
อ่ะแล้วเราก็จะไปกันเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เราจะไปซื้อของต่อค่ะ
จะไปกันที่ร้าน วันนี้วันศุกร์ได้ให้เตยพูดว่าวันศุกร์เตยไม่ว่างนะคะ นะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะเราก็ได้วาฟเฟิลนะคะ แล้วก็แหนมค่ะ แล้วก็ไก่ทอดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ทุกคน ทุกคนคะเราซื้อเป็นแสนแก้วเลยค่ะ
ว่าฉันนั้นรักเธอก็ปากมันเผลอไปอยู่ในเวลาที่สองเราอ่อนไหว เลยตัดสินใจพูดคำว่ารัก และฉันไม่รู้ตัว